สวัสดีครับ
เดี๋ยว
อยู่กับผมนิด Dump Truck Thailand ฮะนี่ฮะ มาฮะหลังจาก ช่างปรับตั้งวาล์วเรียบร้อยแล้ว
เทพเรียบร้อยหมดยัง มีลืมอะไรปะ อ่ะ
ไม่ได้ลืมภาพไว้ข้างใน
อ๋อออกไปแล้วครับ
<laughs> เดี๋ยวลองฟังเสียงดู
แล้ว ไม่อูนี้ไม่รับรองไม่มี
อ่ะ พี่เปิด on กุญแจก็ได้ on กุญแจดู on กุญแจสตาร์ทเลย
เกียร์ว่างเนาะ
มาลองฟังเสียงดูฮะ
มันมีแส้ไหมประกอบมันจะออกแส้เนาะ
เซ่ๆนะแบบไหนป๋า
มันดัง แต๊ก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 มันดัง
อ๋อเป็นอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวลองฟังเสียงใกล้ๆฮะ หายเลยป๋า
หายไหม
หายเงียบกริบเลย ก็วัดกันที่ผลงานนะฮะเงียบกริบครับพี่น้อง
แล้วประกอบจะออกแท้
โอ้ เงียบกริบ
เงียบไหมเงียบ
เงียบกริบเลยป๋า
ประกอบจะออกดังแต๊ก
นี่ฮะ
ลองฟังดูผมว่า วาล์วมันห่างมันออกแค่
เงียบกริบ
โทรหา ไหน
ก็วัดดูที่ผลงานนะฮะเงียบกริบนะตอนนี้ไม่มีเสียงอะไรเลย นี่ฮะ ตอนนี้ครั้งก่อนก็ วาล์วมันห่างไปนิดนึงฮะ แต่ตอนนี้ไม่มีเสียงเลย
ก็อยู่แต่ ก็ไปหาเค้ก
ตอนนี้หายแล้ว
ลิงพูดบาน
ก็จบนะฮะอู่ช่างมน
เงียบไหมเงียบไหม
เงียบเลยป๋า
จับตรงนี้ได้เลย
ครับผม
โอ้ตาเตรวาตี
เดี๋ยวขออีกรอบนึงฮะ โอเคฮะจบ เรียบร้อยฮะเงียบกริบ โอ้
เทพยางฝาวาไม่ได้เขียนนี่ ไม่ได้เขียน เขียนยางฝาวาไปด้วย เทพเอาชิ้นห่างชิ้นหุบไปด้วยเดี๋ยวไปถอดแล้วไปโคอ่ะ
คลิปนี้ก็ ดูเอาเองเนาะพี่เนาะ ตอนมานะคลอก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  คือเรื่องสาเหตุก็คือ มันห่างเนาะป๋าเนาะ
วามันห่าง
วาล์วมันห่าง
มันเสียงจะออกแท้
อันนี้ก็ฟังจาก ปากของป๋าเองนะฮะที่เจอปัญหาคือวาล์วห่าง และมีเสียงแบบฟัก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 ตอนนี้ก็เงียบกริบ สุดยอดเลยป๋า นี่ฮะ
งั้นรีบจ่าย
<laughs> รีบจ่าย ไม่ต้องคุยเยอะรีบจ่าย <laughs> ก็ ป๋ามนนะว่าอู่ช่างมนนะฮะอยู่เส้นหนองบอนไปละเวียเนาะป๋าเนาะ ไประเวียทะลุได้ไปทางโน้นโอ้ได้หลายเส้นเลย ก็แวะเวียนมาใช้บริการนะฮะ บริการทุกระดับประทับใจนี่ รถนี่หลายรุ่นหลายยี่ห้อเลยฮะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามด้วยนะฮะนิด DUMP TRUCK THAILAND ฮะ ก็แวะเวียนมาใช้บริการ ตอนนี้ก็หายไปที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วสิ่งเนี่ยไปซื้อมาเชียง
ขับรถก็สบายใจแล้วฮะนอนหลับกินข้าวอิ่ม ชอบก็ กดไลค์ฮะนี่ ถ้าชอบกองเลทนี้ก็โทรไปสอบถามได้นะฮะนี่ 0987911275 ทุกรุ่นมีทุกราคา อ่ะเดี๋ยวจะโปรโมทให้นะฮะ แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นอู่ที่ไปทำปั๊มเดี๋ยวผมจะฝากเบอร์โทรไว้ให้นะ ตัวนี้ก็คือวาล์วห่างไปนิดนึงฮะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรคือมันเสียงดังฮะผมก็เลยมาปรับแต่งอีกนิดนึง ก็ไม่มีอะไรมากฮะ เพราะว่ามันห่างแล้วเสียงเครื่องมันดังผมก็เลยไม่สบายใจผมก็เลยให้ช่างมาปรับแต่ง อาการเดิมก็คือห่างไปนิดนึง นะครับไปเดี๋ยวผมพาไปดู เบอร์ของ ช่างปั๊มที่ทำนะฮะ อู่ร้านช่างโยนะฮะ 0876078517 ช่างโยดีเซลเส้น โคกสูงสระแก้วฮะโคกสูงไปเส้นโรงเกลือ ก็เข้าไปสอบถามพูดคุยกันได้ฮะ มีปัญหาเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับปั๊ม ดีเซลรถเล็กรถใหญ่รถบรรทุก ก็โทรไปคุยดู นะ แล้วก็ที่ขาด
มันมีสลักด้วย ใช่
ไม่ได้ ก็คือทีมงานนะฮะที่คอย service แล้วก็ ช่างมนเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะ อู่ช่างมนนะครับ ปังกูประคนชัย 091 290 7634 โทรมาพูดคุยสอบถามเกี่ยวกับรถ หรือว่าปัญหาเกี่ยวกับรถ ทุกสิ่งทุกอย่างก็โทรมาพูดคุยสอบถามได้ ป๋าเบอร์นี้โทรติดเนาะ อ๋อ <laughs> เบอร์นี้โทรติด นี่ฮะ ตอนนี้รถก็เงียบเป็นที่เรียบร้อยฮะ ตัวนี้เป็นเครื่อง JO8C นะฮะเป็น J5 เป็นตูดไฟฟ้าไปแปลงมา แล้วก็ไปทำการฟิตปั๊มเรียบร้อย ตอนนี้ก็เหลือแค่ตั้งวาล์วนิดเดียวก็ตอนนี้ก็จบแล้วฮะ
เอ๊ะที่ตั้งมาแสดงว่าได้สเต็ปมันหรือเปล่าที่เขาตั้งมาจากแก้ว
สเต็ปกับปั๊มนะ
ไม่ที่เขาตั้งวาล์วมาทำไม
มันไม่ดังนะตอนผมวิ่งมา มัน
ไม่ตอน ก่อนที่จะตั้งวาล์วนี่มันก็ไอ้ก่อนที่ยังไม่ตั้งวาล์วมันก็ปกติเนาะ
ปกติปะ
แต่ตั้งวาล์วมามีปัญหาเลย
ใช่มัน อย่างที่ป๋าว่าเนี่ยมันห่างใช่ไหม
มันห่างมันเช็คไม่ได้
นั่นแหละ น่าจะห่าง
อยู่ที่ช่างเช็คเลย
แต่นี้ก็จบแล้วป๋ารับจบนะป๋ามน
จบไม่มีปัญหา
ใช่ครับป๋ามนรับประกันเลย นี่ฮะ ตัวนี้ 8C ฮะฮีโน่ 8C รอบช้า ลูกปั๊มยังดียังปกติฮะตัวนี้แล้วก็แค่ทำตูดปั๊มนะเปลี่ยนตูดปั๊มมา ตระกูลตัวนี้ 8C แล้วก็เอามาตั้งปั๊มฮะที่ร้านของช่างมนเราเนี่ยแหละ ตัวนี้ก็จบแล้วฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูตูดปั๊ม เดี๋ยวจะดูเพจนะฮะ นี่ฮะ ผมเอามาตั้งวาล์วนะฮะ JO8C 162 กิโลวัตต์ ตระกูล K นะฮะตัวนี้เป็นปั๊มใหญ่ฮะปั๊มอ้วน ปั๊มอ้วนแล้วแบบเอียง นี่ไปเปลี่ยนตูดปั๊มมาใหม่ เป็นรุ่น 917 แบบ CK เหมือนกัน ตัวนี้ของพี่ช่างโยนะฮะก็เซตระบบปั๊มให้ ตัวนี้ก็เป็นแค่วาล์วมันห่างไปนิดนึงฮะมันก็เลยมีเสียงดัง ผมเรามาปรับแต่งเพิ่มเติม น้ำอะไรวะเนี่ย โอเคนะฮะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ฮะ สนใจก็แวะเวียนมาใช้บริการได้ฮะ เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ